ตายสัตว์
เอายี่กูตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวป่วนแม่ง
เฮ้ยแหม
ตัวป่วนเล่นกูแล้ว
สีอะไรวะ
แปลงร่างเป็นกบ
เฮ้ยไม่เอา เปิดหาพ่อ
กูออคีไวกว่าไอ้สัตว์
หลัดยา
กูให้เลยหมดคิวเนี่ย
ไปเรื่อยเนี่ย รายการโม้ไปเรื่อย
นั่ง
ตัวป่วน
แข่งกดกับกูในงานมา
กูจะล็อกมือมึงไงจะได้กดไม่ได้ เฮ้ยกูบ้าผิด
ไอ้สัตว์อ้ามใจเย็นดิ
เฮ้ย กัน
ไปแล้วไปแล้ว
9
9
อุ้ยที่หนึ่งวิ่งสบายใจอะครับ
โอ้
เฮ้ย
เอ้าไปกูโดนไปเลย
แดดกูหมด ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนก
โอ้
ไปไหนไปไหน
ดันนกดิดันนกดิดันนก
โอ้ย
ก็เมื่อวานไม่เล่นตัว
เออเมื่อวานไม่ได้เล่นตัวนี้ไง
เอ้า
เด้งไปดิสัตว์
กูเนี่ยโดนหัวมึง
มาไอ้จันสิริเฮ้ยไอ้จันมาโค
ร้องไอ้เหี้ยร้อง
จันมาโค
ร้องแต่แบบ กูไม่ได้ใช้ปุ่มไม่ค่อยได้เข้ามันไม่ได้ยินนี่
จันมาโคไอ้สัตว์
เอา สัตว์ร้องเฉย
มันก็ stream อยู่ไอ้เหี้ย
อยู่นิ่งละ
เออดูอีกแล้ว
คุณทำอะไรนี่
โอ้ยอย่างนั้นกูเข้าเส้นทันวะ
ใครร้องมาโคเย็ดแม่
stream เลย stream อยู่ยังร้อง
กูกดดังไม่ได้ปุ่มยางมันต้องกดแบบ เร็วๆไอ้เหี้ยมันช้ากว่า
ได้ลองหัว
จบแล้วเนี่ย
ลองหัวคนอื่นไป ไอ้เหี้ยกูได้ปืนใหญ่แก
โอ้โหแล้วใครปล่อยโลกมาวะกูไม่เข้าใจ
เออใครเขาปล่อยวะนะ
คนโง่เลยจริง
เราขึ้น
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย กูไม่วิ่งไรสัตว์ไปเลย
เฮ้ยป่วยเอ้
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
สวยไป
เหี้ย โอ้พ่อมึงเนี่ย สวย
เฮ้ยอะไรอ่ะเข้าใจแล้ววะ
เอ้า
เฉยเอ้าขึ้นสามไปยัง
เฮ้ย
อะไรทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไมมันก็มีเป็นเต่า
โอ้ยกระต่ายเลยเฮีย
เฮ้ยกระต่าย
เอ้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ยไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยใครบินมาเนี่ยโอ้โอ้
เอา
ที่นี่เก๋นะไอ้สัส
เหี้ยเปียไอ้สัตว์ต้นตีน
เออใครขึ้นต้นไม้วะไอ้สัตว์
เฮ้ยอ้าวกูร้อน
เอ้า
แล้วใครมันมายืนล็อกหัวให้
ฮัลโหลวันนี้คนเดียวจัง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เล่นกันอยู่พี่เล่น
เสียง
เล่นกันอยู่
เล่นอะไรกัน
เล่นอยู่
พี่ครับพี่ครับออกก่อนออก
แข่งชิงแชมป์อยู่แข่งชิงแชมป์แข่ง
ไอระดับโลกเลยครับเรียน
แข่งระดับโลกครับวันนี้
ขอใช้สมาธินิดนึง
มาที่พ่อกับแพ้ไอ้ควาย
เฮ้ยสัตว์
โอ้เกลียดหาพ่อ
ไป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 
โตแล้วเกรดได้ควายโต
เอ้ามึงเดียวกูด่ากูทำไมสัตว์
เอ้ากูก็กูเป็นคนชนมึงเองเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไอ้หน้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าเหี้ย
เอาเกรดกูเต็มอ่ะ
คุณตกนะถือว่าคุณรู้ป่ะเลยนะครับสองคน
เฮ้ยเซิร์ฟมันอะไรวะนะ เฮ้ยไม่กี่
เหี้ยโปเหี้ยโปโปสัตว์
ไอ้เหี้ยขับรถ
เปียโปสัตว์เหี้ยเปียโปเหี้ย
เพียโป
ไอ้เหี้ยคาสตรีมเลยเหี้ย
ขี่รถ
ค้างดูไว้นะครับเป็นที่อะไรในเกมอะสัตว์ค้างหมดเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้
เหี้ยขี่รถเฉยเลย
เหี้ยขี่รถคาสตรีม
เทพาร์คครับเทพาร์คดูด้วยนะครับเทพาร์คดูไว้นะ
ว่าโดนแบน
เราดูไว้
เรา
มึงไปดูไลฟ์ไปดูไลฟ์
รถมันโคตรโปรโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้กายมึงต้องแบกละไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโดนหัว
สายฟ้าสายฟ้ากูปล่อยสายฟ้าไปมึงอยู่ เอาเลย พ่อมึงแล้วมึงยิงปืนใหญ่หาพ่อมึงอะควาย
นี่ไง
เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยปลาหาพ่อเหรอ
ปล่อยสายฟ้าไป
ผมไม่ได้ปลา
ให้นำก่อนไงแล้วมันจะ
กูเก็บเทมไม่ได้แค่เน็ตกูกา
กูไม่ใช่แค่เน็ตเป็นที่เซิร์ฟกูก็เป็น เพพา
เนี่ยดูดิ
ครับ
มึงไกลบ้างมาจะป้า
อ้าวกูได้ลงท้ายสุดเนี่ยไอ้สัตว์
เว้ยเนี่ยเปมาร์กแล้วเนี่ย
เกมควยๆแต่กูก็เติม
แล้วรู้ทำไม
เกมคุยก็เล่น
เกมไปแล้ว
เกมควยๆแต่กูก็เติมนะครับ
ก็เติมฟ้า
โอ้ยกันเกตออกว่ะ
ไอ้เหี้ยเกตออกเฉย
ก็บอกมีน้ำมัน
โอ้ถ้ากูไม่มีทางยืนแน่นอนอ่ะกูขออย่างเดียว เอ้าไอ้มักอยู่เว้ย
ร้องดิอย่าร้องดิ
ถ้ากูจะร้องอะครับ
เว้ย
ไอ้กายระวังกูไอ้สัส
เอากูปล่อยไอ้นี่ไหม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะซับยังไงวะเนี่ย
ไป
โง่มันหยุดให้เราเว้ยมันโง่มันโง่
โง่เหี้ยแล้วมันจะ warp
มึงโง่มึงเอาไปมึงเอาไปมึงเอาไป
มันจะ warp เอาเกตกันไอ้เหี้ยโง่เหี้ยเลย
ยังไงดียังไงครับ
ไปเป็นฮาร์ล็อกกูเป็นฮาร์ล็อกเกอร์อะไรสัส
เดี๋ยวเขาว่าด่าเราหัวเราะเหี้ย
กูสะใจอะกู
กูเดี๋ยวจะโดนด่าไอ้สัตว์ที่เสียงดังยิ่งไหน
เหี้ยอะไรวะ
เอ้า ควยปืนใหญ่มาโดนเสือ
เอ้า
เฮ้ย
เหี้ยอะไรนะ
ใครเป็นฮาร์ล็อกเกอร์ไว้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำกูร่วงแต่ช่วงแรกเลยสัตว์แขนอ่อนเลยโอ้โหได้กี่โอ้โห
เหี้ยอะไรนะ
เยอะแขนแทบพังไอ้เหี้ย
นี่มึงเอาไฟฟ้า
ห้ามใช้ทางนั้นห้ามใช้ทางลัดห้ามใช้ทางลัด
เออจัดไป
ห้ามเก็บด้านหลัง
อุ้ยไอ้กูเกือบแล้ว
กูดักเกตเดียว
ดักทำไม
เหี้ยอะไรลอยไปเลย
ไม่ได้ยัดอะเสียดาย
มีของดีมีของ
แข่งกันเองจะยัดทำเหี้ยอะไรวะ
ฝากเลย
อ่ะกูก็มีไอ้สัตว์เอาดิ
อ่ะกูก็มีอ่ะ
เรื่อย
เดี๋ยวเด็กเลย
ต้นที่มันไหนต้นเกม
มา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 
อะไร
ไอ้เป็นเหี้ยอะไรวะ
ไข่เลี้ยงไก่ไว้สัตว์เลย
ไอ้สัตว์เล่นไก่แจ้เลย
ไม่ฮาร์ล็อกไม่ฮาร์ล็อกเกอร์ก็ไก่ไอ้เหี้ยกูบอก
ไม่ฮาร์ล็อกก็เหมือนไก่โดนไม้เสียบไอ้เหี้ย